สวัสดีค่ะทุกคนได้พบกับช่องแม่ลำพงสีงามอีกแล้วนะคะ วันนี้พ่อแม่แล้วก็น้องเอมมี่ไปเอาข้าวเหนียวเขี้ยวงูกก6มาจากตลาดนะคะทุกคน
แม่ลำว่าข้าวขาวมากเลยค่ะ ดูเม็ดสวยงาม สีขาวไร้ทิฏฐิเลย แม่ลำพูนไปเอาถ้วยกับหม้อเพื่อมาตักข้าวเหนียวเขี้ยวงูที่หอมนุ่ม ดูเม็ดสิ สวยมาก เสร็จแล้วแม่ลำจะนำไปแช่
นั่นเองค่ะทุกคน ก็เลยทำการตักไปเรื่อยๆจนเต็มนั่นเองหรือการพอดีนั่นเองค่ะทุกคน หลังจากนั้นแม่ลำก็ทำการเก็บถ้วย เพราะไม่ใช้แล้ว
ดูข้าวสิคะ ขาวสวย มีกลิ่นหอมออกมาด้วย แบบนี้เอาไปนึ่ง คงหอมและอร่อยน่าดู แบบนี้ต้องรีบแช่แล้ว หลังจากนั้นแม่ลำก็ทำการไปแช่นะคะทุกคน เปิดน้ำทั่วข้าวเผื่อข้าวมันจะอึดขึ้น ไม่ต้องแช่นานก็อ่อนพอนึ่งได้แล้ว หลังจากน้ำเต็มแล้วก็เอาออกมา
โอ้โห น้ำเต็มเลย แช่ประมาณ 30 นาทีก็นึ่งได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นข้าวใหม่ มันอ่อน มันนุ่ม แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง แล้วก็หาฝามาปิด หลังจากนั้นก็เลยยกไปอีกที่หนึ่ง แล้วก็แช่ไว้ 30 นาที แช่ไว้ 30 นาทีแล้ว ดูสิ ว้าว
หลังจากนั้นแม่ลำก็เดินไปตรงนู้น แล้วก็เอาข้าวใส่หวดนั่นเองค่ะทุกคน หลังจากนั้นจะเร่งสปีดเลยนะคะ เมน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 หลังจากนั้นเราก็เอาข้าวจากน้ำออกหมดแล้ว แล้วก็ทำการเทค่ะ แล้วเราก็เอาข้าวที่เหลือใส่เข้าไปด้วย ล้าง แล้วก็ยกมา แล้วก็ใส่หม้อ แล้วก็ล้างฝาปิด เพื่อให้มันหอมเร็วนะคะทุกคน แล้วทีนี้สุกแล้วค่ะ คว่ำหวดลง ดูความอ่อนความนุ่มของข้าวสิคะ ข้าวนิ่มๆหอมๆแบบนี้ กินกับอะไรก็อร่อยไปหมด แล้วร้อนจังเลย ต้องรอให้มันหายร้อนก่อน ถึงจะไม่ร้อน มีไอร้อนออกมา ทั้งหอม ทั้งน่าอร่อย แบบนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะ หอมๆแบบนี้ได้หมูปิ้งสักไม้ คงอร่อยน่าดูเลย เอาไม้ทำไปทำมา ให้มันหายร้อน ค่อยมาใส่ติดข้าวค่ะ กลิ่นหอมมากเลย ข้าวเหนียวอ่อนนุ่ม ดูเหมือนจะปั้นได้แล้วนะ เป็นก้อนกลมๆ ทำไปเรื่อยๆ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แล้วก็ใส่ติบข้าวเลย อีกอันนึงก็เช่นกัน ทำไป แล้วก็ใส่ติบข้าว ว้าว ออกมาดูดีเลย ขาวน่าทานมากเลยค่ะ เห็นข้าวเหนียวร้อนๆแบบนี้ คิดถึงปิ้งปลาหอมๆ คงเข้ากันดี มีแจ่วปลาร้าคงอร่อยน่าดู
ว้าว